สวัสดีครับ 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 พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับชาว CST วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว Pull Off Tester รุ่น CIVIL LR-P สี่สิบ นั่นเอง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  <coughs> ขออภัยด้วยครับ เอ่อแล้ววันนี้นะครับเราจะมาอธิบายกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันคืออะไร ใช้งานกับอะไรได้บ้าง พร้อมทั้งสาธิตวิธีการใช้งานคร่าวๆให้ฟังกันนะครับ บอกเลยว่าง่ายมากๆ adapt ได้มากมายปะไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เจ้าเครื่องมือนี้มันคืออะไรกันก่อนเลยนะครับ Pull Off Tester นั้นก็คือเครื่องมือทดสอบความแข็งแรงของผิวงานโดยการดึงนั่นเองนะครับ ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่ามันจะมีสามขาเอาไว้ใช้เป็นแรงต้านกับตัวชิ้นงานทดสอบนะครับ ส่วนในเรื่องของการทดสอบเนี่ยบอกเลยว่าเจ้านี่เนี่ยทดสอบได้หลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮุกเหล็ก ปูน กระเบื้อง ใช้ได้หมดแล้วแต่ท่านจะ adapt เลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยตัวที่เราจะมาสาธิตให้ท่านดูแบบคร่าวๆ ก็คือแผ่นปูนตัวนี้นะครับ โดยอุปกรณ์ของเจ้านี่มีอะไรบ้าง ไปดูซีนถัดไปกันเลยครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ นอกจากจะมีตัวเครื่องตัวหมุนที่ดึงแล้วนะครับ ถ้าเอาอุปกรณ์ออกมาดูแล้วเนี่ย ทุกท่านก็จะเห็นตัวยึดจับกับชิ้นงานนะครับ ขนาดนี้เป็นขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ โดยเราจะทำการกรีดเพื่อทดสอบแรงดึงของปูนนี้ว่าได้หรือไม่ได้นะครับ ส่วนข้างๆที่เป็นวงกลมนั้นคือหัวเกลียวนะครับ เอาไว้ต่อกับส่วนเชื่อมต่อของชิ้นงานตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เราไปทดสอบกันเลยดีกว่าครับ ไป เอาแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่การใส่แท่งเพื่อล็อกตัวชิ้นงานกับเครื่องมือ pull off ของเรานะครับ
Okay.
ใส่เข้าไปเบาๆนะครับ เพราะว่าของมันแพง แต่ใช้ดีแน่นอน มาดูกัน ตั้งให้ตรงแล้วก็เอาหัวเกลียวเนี่ยไปหมุนปิดให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกให้พอมั่นคงนะครับ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัวเครื่องก็พร้อมที่จะเซตโปรแกรมกันแล้วนะครับ มาดูที่หน้าจอกันเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ เราจะมาทำการทดสอบกันเลยนะครับ เปิดโปรแกรมกันเลย กดที่ปุ่ม on off ค้างเอาไว้นะครับ จนมันมีกระพริบขึ้นมานี้นะครับ หน้าจอนี่ก็จะแสดงให้เห็นถึงหน่วยวัดที่กิโลนิวตันนะครับ หากท่านสังเกตทางขวามือ และอย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือการเซตค่า unit นะครับ โดยกดไปที่เซตค้างไว้เลยนะครับ พอมันเปลี่ยนเป็นตามหน้าจอนี้แล้ว ขอให้ท่านกดไปที่เช็คนะครับ เพื่อทำการเริ่มใส่รหัสนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่ยอมให้เปลี่ยนครับ ซึ่งรหัส set standard ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างที่เรากำลังทำนี้เองนะครับ เวลากดเปลี่ยนก็กดขึ้นกดลง แล้วก็กดเช็คเพื่อไปตัวเลขถัดไปเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากได้แล้วเนี่ยให้กดเซตค้างเอาไว้นะครับ เพื่อทำการ enter รหัสผ่าน นี่นะครับเราก็จะเข้าสู่หน้าของการ set unit แล้วนะครับ โดยฟังก์ชันของ unit เนี่ยจะมีทั้งหมด เอฟ ศูนย์ ถึง เอฟ สี่ นะครับ ตามตารางที่จะโชว์ให้ดังต่อไปนี้นะครับ โดยในวันนี้เราจะใช้ เอฟ สี่ ซึ่งเป็นการ custom ค่าของเรานะครับ โดยการเลื่อนขึ้นฟังก์ชันนะครับ ก็ให้กดขึ้นกดลงตามนี้นะครับ โอเค เราจะมาเซตที่ค่า เอฟ สี่ ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นให้กด save เพื่อทำการเซตค่าฟังก์ชันที่เราต้องการนะครับ หากค่าเซตแล้วมันจะเลิกกระพริบแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดเซตค้างอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ท่านจะเห็นว่าหน้าจอมันเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปให้กดสามเหลี่ยมครับ โอเคครับ ท่านจะสังเกตเห็นที่ทางขวาล่างนะครับ ได้เปลี่ยนเป็นเมกะปาคาเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลว่าอะไร เราพร้อมที่จะ เอ้ย ยังไม่พร้อมนี่นา เพราะเราต้องกดพีคก่อน ซึ่งกดโดยการกดปุ่มสามเหลี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับ ค้างเอาไว้เลย หลังจากมีคำว่าพีคขึ้นแปลว่าเราพร้อมแล้วนะครับ หากไม่กดพีคจะเป็นยังไง ค่ามันจะไม่คงที่ให้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดเด็ดขาดครับ โอเคครับ หลังจากนั้นไปหมุนทดสอบกันเลย มาครับ อย่าลืมหมุนเกลียวหมุนให้แน่นก่อนทำการทดสอบนะครับ ให้มันรู้สึกว่าพอตึงๆมือแบบนี้ หลังจากนั้นให้ทำการเซตศูนย์ไว้นะครับ โอเคครับ หลังจากเซตศูนย์เรียบร้อยแล้ว มาทำการหมุนกันเลยครับ หากท่านสังเกตข้างล่างนะครับ หลังการทดสอบเนี่ยมันจะมีรอยแตกขึ้นมาและค่าบนหน้าจอก็จะปรากฏอยู่นะครับ ว่าตอนนี้แรงต้านไปกี่เมกะปาคาแล้ว ท่านได้ยินเสียงนั้นไหมครับ เสียงนั้นแปลว่าหักเรียบร้อยแล้วครับ หักเรียบร้อย มาดูค่าที่ได้กันนะครับ ศูนย์จุดสองสองสี่ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการใช้งาน Pull Off Tester หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าหากใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมและ CST ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ